เกมการแข่งขันครึ่งหลังกันต่อนะครับ ระหว่างบ้านผาสวรรค์นะครับพบกับบ้านมนแดงนะครับตอนนี้ผาสวรรค์ก็นำบ้านมนแดงไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดูว่าครึ่งหลังจะมีการแก้เกมกันยังไงบ้างนะครับ นี่ชุดสีแดงนะครับบ้านผาสวรรค์นะครับนี่นะ อ๋อ
สำเสร็จจากคู่นี้แล้ว แล้วก็เตรียมไว้นะครับคู่ที่สองนะครับ ก็จะเป็นหนองไฮ กับ ดูนิดนึงนะครับ ฟุตบอลจะรันต่อเลยนะครับ โดยไม่มีพักนะครับหนองไฮกับภู บ้านเพิ่มภูเขาทองผ่านผาสวรรค์มอดินแดงหนองไฮโนนสว่าง นะครับคู่ถัดต่อไป แล้วก็เป็นสำเภาภูเขาทอง นะครับแล้วก็จะมีบอลเจ็ดคนนะครับเขาตุงกับเพิ่มสุข นะครับผาสวรรค์เพิ่มผล นะครับบอลแดงสำเภาเพิ่มสุขภูเขาทอง นะครับจะรันไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา นะครับ เซตที่สองเริ่มครับโดย อาจารย์กฤษดา กฤษดา หมายเลขแปดของผาสวรรค์ อาปกรณ์ ยังยังอยู่นะครับ มาแล้วหมายเลขหก ผาสวรรค์ตัวจีดศิวกร บอลแดงกำลังจะลุกแล้วครับเอาคืน ไม่ผ่านเฉลิมนะครับขอโทษขอโพยเพื่อนไป หมออาม ผ่านหัวของพิภพ ติด ท่านเลขาพิทักษ์ เฉลิม เฉลิมให้ พิภพกฤษดา อย่าโยกยาวมา ไม่ถึงหมายเลขหก ของผาสวรรค์นะครับศิวกร บอลออกข้าง นวพล นวพลจากกฤษดาวิ่งให้กับกฤษดาไม่ผ่าน หมอดินแดงครับ อภิชัย บอลยังได้ลุกแล้วครับจะเอาคืนเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้ครับผาสวรรค์เอากลับกฤษดา มองแล้วครับ อยู่ตรงกระโหลกตรงจุดโทษ ครบขึ้นไปแล้วครับตัวใหญ่ ยกขึ้นมา ไม่โดนนะครับ บอลแดงตัวจี๊ดความเร็วมาเลขสิบเอ็ดไปแล้วครับ วิ่งเร็วนะครับอนุชา วิ่งแข่ง กับนวพล แม่ลูกนี้สิบเอ็ดวิ่งแข่งสิบเอ็ดนะครับ เท่ากันนะครับอายุนี่ สิทธิพงศ์ นวพล ไม่ไม่ผ่านหัว ไอ้ขาบอย ติด หมายเลขสิบสอง อาสวรรค์คงลงไปใหม่นะครับ ลุกแล้วครับบอลแดง ยังมีโอกาสนะครับเวลายังมี หมายเลขห้าโขกไว้ ถาปกรณ์ถาปกรณ์ตาม ตามไป หมายเลขเก้า ธิติกร ธิติกรกฤษดา กฤษดา อ่าลูกนี้ กฤษดาได้ฟาวครับ พิทักษ์ ครับ ยังไม่ผ่าน มาถึง สิบเอ็ด สิทธิพงศ์ สิทธิพงศ์ อะไรกัน <laughs> ลูกนี้ นวพล ล้มแล้วครับนวพล ตัวจี๊ดของผาสวรรค์ครับ จรวดทางเรียบ สายยา กฤษดา บอกน้องๆนะครับ ร้อยเมตรครับ ถึงมือประตู ลูกนี้เสียวครับ สิบเก้า หมายเลขสี่ไปไม่ทันนะครับ เก้าของมอดินแดง พิภพ อภิสิทธิ์ เฉลิม เฉลิม ไม่ผ่านพิภพ ให้กับตัวริมเส้นไปแล้วครับ ธิติกรธิติกรอ้าวลูกนี้ ไม่มาตามเป้า ขอบอลนะครับบอลกลางจากนั้นก็เก็บมา บอลกลางขอบอลกลางหน่อยครับอยู่ใกล้ๆขอบคุณครับ เก็บบอลหน่อยครับเก็บบอลหน่อยเด้ออยู่ฝั่งนั้นเด้อสไลเดอร์ขอบอลหน่อย ขอบคุณครับผ่านมาแล้ว แดงลุกกลับ ยังไม่ผ่าน หมออาม ถึงหมายเลขสิบ ทักษะพอกันครับบอลคู่นี้ อยู่ที่ความสามารถ สาดยาวขึ้นมา ถาปกรณ์ถาปกรณ์ ยัง หมายเลขเก้าทิติกร ไม่ผ่านกฤษดาไปแล้วครับนวพล นี่ ลูกนี้ขอโทษขอโพยกันครับ ลงมาใหม่ครับหมายเลขหก ของผาสวรรค์ยังเหมือนเดิมก็ยังอยู่ครับศิวกร ปิดศิวกร เอาออกไว้ก่อนนะครับปลอดภัย ขอบอลหน่อยครับฝั่งนู้นครับบอลยาวๆขอบอลหน่อยบอลกลางฝั่งเพิ่มเพิ่มผลเพิ่มสุข ขอบอลหน่อยครับ เตะแรงๆมาหน่อยครับเตะแรงๆมาหน่อย ลูกนี้ไม่ผ่านสมภพเออ ภพ หมออาม ยกไปหมายเลขแปดต่อแดง เออลูกนี้ เกือบเป็นผลแล้วครับ บอลแดงความ อดทนก็เลยกฤษดา หมายเลขแปดก็มีกฤษดาหมายผาสวรรค์ก็มีกฤษดา มาแล้วครับมาแล้วครับหมายเลขสิบสอง ผาสวรรค์ปิ้งกันไปแล้วครับ วิ่งยาวไปแล้ว กำลังยังดีอยู่ ลงมาใหม่ครับ สิบสอง เศรษฐบุตรอ๋อลงมาแล้วแล้วครับกำ ยิงนั่นดี ลูกนี้ ยังเหมือนเดิมครับสกอร์ กระบาดถึงหมายเลขแปด ยังไม่ผ่าน มาได้ซ้อมว่าใจบ่ มาแล้วครับนักเลงกลับมาแล้ว หมออาร์มวิ่ง รอบสนามนะครับวันนี้ คุกกี้กี้กับหมายเลขแปด ผาสวรรค์ ไม่ถึงกำครับ เวลาก็ไปเรื่อยๆแล้วครับเหลือเล็กเหลือน้อย นักกีฬาก็มีความสุขกับการเล่น อากาศก็เป็นใจนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนี่ สมศักดิ์ สิบเจ็ดนะครับหัวแก้วหัวแหวนของสมศักดิ์ อาคาเดมี่วังสะพุง เลยยูไนเต็ด จานบอย ยังยังยังกิตดา ขึ้นมาครับแดนกลางยังสู้จะแดนกลางครับ ไปแล้วครับสิบเจ็ดตัวน้อย ผ่านมาแดนกลางสู้จะแดนกลางครับ ยังไม่ไปไหน แล้วก็เราถึงหมายเลขหกยังอยู่ สิวกร ยังตามอยู่ ไปแล้วครับ อาปกร นวพล สิวกร ไอ้ลูกนี้จังครับลูกนี้ ขอไปครับถาปกรผมเขียน ตัวหนังสือลากไปหน่อย ถาปกรกับนวพล หมออาม กลับไปให้หมออามหมออามยกไปแดนกลาง ไม่ผ่านคุณครูกฤษดา ยังอยู่ในแดนกลางครับลุกกัน พิภพพิภพไปกับกฤษดา ยังไม่ผ่านนะครับกลับไปหาพิภพเหมือนเดิม อ่าลูกนี้ไม่ได้เปรียบ นะครับ อาจารย์นะครับดูแล้วไม่ได้เปรียบนะครับ ให้เป็นจุดโทษ ฟรีคิกจากมอดินแดง มีเปลี่ยนไหมครับไหวไม่ไหวก็บอกครับเปลี่ยนเลยครับถ้าบอกไม่ไหวก็เปลี่ยนนะครับ สนามนี้มีประวัติอยู่แล้วนะครับ ดูกันครับไม่ไหวก็เปลี่ยนเลยนะครับอย่าไปฝืนนะครับ เราเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ เล่นเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ขอบคุณทั้งสปอนเซอร์ขอบคุณทั้งผู้มีพระคุณนะครับ ที่ให้รางวัลกับนักกีฬา ยังมีอยู่ครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ทีมยอดเยี่ยม ห้าพัน บาทนะครับจากพี่สุวิทย์ ไม่ต้องเจอที่หนึ่งหรอก เดี๋ยวยอดเยี่ยมผมก็แห้งละตั้งห้าพัน มาเจ็บแข้งเจ็บขามาเจ็บตุนเจ็บตัว เล่นสวยๆงามๆในเงินหาพันในพีสวิตนี่ก็พอแห้งแล้วอันรางวัลที่หนึ่งบ่ภาษาแล้วก็ที่หนึ่ง ถ้วยก็จักสิเอาไปยัง ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินก็บ่ได้ ใส่ป่นก็บ่ได้ ใส่สุปีจักหายไปใส่ บ้านพยาบาลซื้อเสียหายก็เห็นถ้วยมาตั้ง เห็นมาตั้งอยู่ขอบไก่พุ่นน่ะ นั่นบอกกำ ขึ้นมาเด้อขึ้นมาใหญ่สมบัติเด้อ โอ้ย แมน มาแล้ว นั่นเห็นบ่ เอิ้นบ่ได้เอิ้นหาพี่สุวิทย์นั่น ได้ค่าผงซักผ้าว่าท่านว่า ทีมละห้าร้อยคือเก่าแหมเนี่ยโอ้ยมันเตียวหยังที่หนึ่งแหม ได้ซุมือเตะซุมือแล้วให้เขาซุมือแหมห้าร้อย ค่าผงซักผ้าแต่ผมจะซื้อผงซักอ้าวโอ้ไม่เป็นไร มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนไม่ได้ตั้งใจ เออเป็นเพื่อนกันกับสองคนนี่ หมู่สี่กับหมู่แปด มือประตูหมู่แปด ประกาศครับน้องๆนักกีฬานะครับ ได้ค่าผงซักฟอกแล้วครับ คุณพ่อสวิตให้แล้ว ทีมละห้าร้อยบาทนะครับเห็นบ่ ก็ต้องไปหาเตะเมื่อยยังวะ ไม่ต้องเตะเจ็บแข้งเจ็บขา รางวัลที่หนึ่งก็เท่ากับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหรือทีมยอดเยี่ยมนะครับ ห้าพันเท่ากันนี่ยังดีดูนี่ การกฤษดาให้กับนวพล วาพลกับถาปกรณ์ยังไม่ถึงมาแล้วครับ ตัวสิบเจ็ดครับสมศักดิ์บัวใหญ่รักษา อาคาเดมี่เลยยูไนเต็ด ของท่านสสปกวังสะพุงสส เขตสี่ โอ้โมแมนได้เขตเขตสามโอ้เขตสี่น้องแมนเดี๋ยวผมบอกถึงอยู่ พรรคเพื่อไทยครับ เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนักกีฬาก็เริ่มเหนื่อย เอาผ้ากันล่มเลยแม่ได้คาพงสักผ้าผ้ากันล่มผ้ากันล่มเสียบ่ดำ อ๋อโอ้โมเป็นหยังโอเจียกันหาเลย มาอุ้มมา ชลบอุ้มมาลูกน้องข่อยอุ้มมาอุ้มมา เบิ่งแย่งกันเบิ่งแย่งกัน
โอ้เดี๋ยวอุ้ม
ท่านผู้ใหญ่นิยมสมบัติมีไปไหนเนี่ย
ส้มไปเลย <laughs> บ่คุ้มค่าเลย
ดูแลหน่อยดูแลหน่อย ท่านผู้ใหญ่นิยม จับเอวจับขาได้บ่นี่ ค่อยๆไปครับอย่าไปรีบร้อน อากาศก็ร้อน คนก็อย่าใจร้อน เราทำเพื่อสุขภาพ นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดบ่ จรวดทางเรียบโอ้ย วิ่งเร็วมากครับตัวนี้ ไม่ผ่านเสลิม เปไม่มีครับเปแพทย์สีสีดหมาตายไปไหนบุ โอ้ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับคุณหมออยู่ใกล้ครับคุณหมออาร์ม มีแต่เปไม่มีคน ไม่เป็นไรครับเอามาไว้โชว์ อี เอส ก็ไม่มี เจ้าที่อบตไปตกเบ็ดไม่ไปตกเบ็ดก็ไปเฝ้าสากระแต ประมาณนั้น นวดล นวพลนวพล สมศักดิ์ พิภพพิภพ ไหลไปให้ประตู ตามไปแล้วครับ หมายเลขแปด ประตู อ่าลูกนี้สวยงามครับมอแดงหมายเลขหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ มอแดงแดงยังได้รางวัลนักกีฬา ดีเด่นนะครับทดเวลาสองนาทีนะครับ ผาสวรรค์เป็นแชมป์ผาสวรรค์ก็เอาไปห้าพัน มอแดงแพ้มอแดงก็จะได้ห้าพันอยู่ครับนักกีฬาทีมยอดเยี่ยม ยังไม่มีเหลืองแดงนะครับแต่ละทีมนี่ ถือว่าท่านยังอยู่ในเกณฑ์พิจารณาอยู่นะครับ เล่นด้วยสุขภาพที่ดี ไม่มีความก้าวร้าว ไม่มีเหลืองไม่มีแดง ท่านได้แล้วครับ ห้าพัน บาทจากพี่ใหญ่ใจดี สุดยอดครับอะคาเดมี่ เลยยูไนเต็ดเฉลิมเฉลิมพลาดแล้วนวพล พลาดไปแล้วครับหมายเลขสิบไปให้ แข็งเว้ย ยกยาวครับสำหรับบอลแดง ยังเหมือนเดิมครับสูสีคู่นี้แต่อยู่ที่ซักทักษะของบอลไปแล้วครับกฤษณาโอ้ โอ้ยลูกนี้ ถาปกรณ์ ไอ้ลูกนี้ แหม ถาปกรณ์ครับ ยกข้ามประตูแต่บังเอิญมันไม่ตรงประตู เอาไหมครับ เอาไหม ยังดันอยู่ครับ หมายเลขสิบเจ็ดนี่สมศักดิ์นี่ใจสู้มากครับนี่ อาคาเดมี่เลยยูไนเต็ด ส่วนพี่ชายเนี่ยไปแล้วครับติดทีมชุดใหญ่แล้วนะครับวันนี้ไม่ได้กลับนะครับยังเล่นลีกอยู่ นะครับเลยยูไนเต็ดนะครับ มึงเลยของเรานะครับ ฮะ โอตีโอ้ยผมมาเบิดเวลาเว้ย เอาใจเย็นๆ ระวัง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  เฮ้ยหัวจะเถอะเว้ย เดี๋ยวจะสิเฮ็ดไป เจ้าเนาะ เอาสั่งแล้วครับจิรเดชมันจะคล้องระบบตาสแต็ก สั่งละสั่งดีปานยัง บุเลื่นกันเนี่ยท้องเดชกับท้องเคเนี่ย ทองเดชทองเคนะครับราชสีห์นี่มีแต่ทอง
อ่ะหมดเวลาการแข่งขันครับ
เออ หมดเวลา ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
วัน เดี๋ยวตามต่อในคู่ต่อไปนะครับตอนนี้ขอเข้าไปโหลดคลิปก่อนนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
รางวัลมีกันทุกคนนะครับ